เดี๋ยว เสียง เดี๋ยว <laughs> อ๋อ คือห้องนี้มึงจะมีทุกโหมดเลย เอาละฮะท่านผู้ชมฮะยินดีต้อนรับสู่ Roblox กับ Squid Game นะฮะ เอาละฮะ ตอนนี้ ด่านอะไรเนี่ย ไปเว้ย มีแค่เห็นตาดา หงายท้องกันไป อ้าวนั่นวิ่งหน้าตายเฉยเลย อ้าวไม่ตายด้วย อะไรวะ โอ้โหไอ้นั่นวิ่งจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วไม่โดนยิง เดี๋ยวมันเป็นแอดมินปะวะ โอ้ยหงายท้องไปดิ หงายท้องไปดิ อุ้ย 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 มีคนตายเกลื่อนเลย อุ้ย วิว อุ้ย อุ้ยไอ้นี่ก็เดินโชว์ใช่ไหม มันใส่เลือดเยอะ อุ้ยตอนนี้เงียบเพราะไม่มีเสียงปืน หัวจะบักนะ หาตรงข้าม อย่างนี้เดียวก็ไม่ได้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย เอ้า กูเข้าเส้นชัยแล้วอะ อะไรอะก็กูเข้าเส้นชัยแล้ว กูผิดอะไรเนี่ย ก็กูเข้าเส้นชัยแล้วอะ อะไรกันครับท่านผู้ชมเกมมันไม่ยุติธรรม What อันนี้ด่าอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ยังไอ้นี่อยู่เลยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่เคยเล่นนะ คืออะไร X สามเหลี่ยม ฮะ อ๋อ อย่าบอกให้โดนหลบเข้าช่องอ่ะ โอ้ยสบาย เอาไว้เอาไว้มา easy easy ฮะ เหมือนผมเล่นเกมไว้นี่เลย อ๋อ มาฝั่งนู้นอีกแล้วฮะ โอ้ยช่องโดดหลบ โอ้ยนี่ใครตายนี่ถือว่าอ่อนแอมากเลยนะเนี่ย โอ้ยสบาย จิ๊บจิ๊บ ยังมีคนตายอีกนะ ของง่ายๆมีคนตายอีกโอ้ยเวรกรรม โอ้โหโดนปาดไปเยอะไหมนะโอ้โหตกกันเต็มอะ easy มาก ยังพิมพ์เลย easy มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วฮะ วู้ง่ายๆโอ้ยโอ้แผ่นนั้นก็ค่อยๆหายตัวเอ้าเอ้าเอ้า มัวแต่ดูแผ่น นี่ใครตายถือว่าอ่อนแอมากนะเนี่ย อะไรของกูเนี่ยไปยัง ไปยัง ไป ปึ๊บ ตายเกลื่อนพื้นโอ้โหยังมีเขาขยับ รอบนี้ผมไม่ตายแน่นอนนะ เฮ้ยชุบ นี่ไงมันยังมีคนหลอนๆยิงกระเด็นไปเลย เอาเว้ย ปึ๊บ ไอหัวแดงไปพิมพ์หัวเราะเขาว่าฮ่าฮ่านูบเดี๋ยวก็ตายไอทรงเนี้ย เฮ้ยชุบ พิมพ์ว่าฮ่าฮ่านูบกูพูดยังไม่ทันขาดคำกูกะไว้แล้วไอ้ทรงเนี้ยแม่งตายกันหมดอ่ะ อุ้ยมันเร็วขึ้นแล้วนะ ไงล่ะ เฮ้ย ต้องใจเย็นๆ เฮ้ย นั่นไงตายหน้าเส้นชัย โอ้ย โอ้โหมีคนตายฆ่ากู รอดแล้วกู หัวนี่หมุนสลับไปสลับมาบักมั่วเลยเราเนี่ย ไหนคุยบนหัวมึงหน่อยดินี่เป็นไงเท่ๆนั่นนี่ โป้ง โอ้อิน3ตัว4ตัว <laughs> ใครเนาะจะรอด อ่ะดูมันหน่อยฮะ <laughs> ชุบ ชุบ จะรอดแล้วอ้าวข้างหลังโดนซะละ วู้ easy ฮะ เอ๋ดนตรี ย่อ แก้วกินแล้วตดใส่แมว ได้ไหม เอาได้ยัง เอาตัวไหน อ่ะแล้วยังไงอ่ะ มันจะพาฉันไปไหน คืออะไรอ๋อ กลับมาตรงนี้ต่อเหรอเนี่ย โอ้โห ครั้งที่3ฮะแต่คนละห้องกันเล่นเหมือนเดิมเหมือนจะวิ่งไม่ได้นะนี้ เอาละ ได้เวลาเดินแบบเชื่องๆแล้ว โอ้โห เดี๋ยว เสียง เดี๋ยว <laughs> เสียงอะไรเนี่ย เดี๋ยว <laughs> น้องลืมแดกน้ำมะนาวมาแล้ว <laughs> แล้วอย่างนี้ไม่ผ่านก็สตรีแล้วครับ เสียงมึงแอบ เสียงแอบร้องในห้องน้ำอ่ะ เสียงเริ่มเหมือนผู้คนขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้คือเสียงอะไรอ่ะโอ้โหแล้วแม่งอย่างช้า หน้ามันก็ไม่มีตา ห้องนี้มึงแบบไม่ลงทุนเขียนเลยเนาะ อ๋อ รอดแล้ว เดี๋ยวสภาพ <laughs> เสียงเริ่มแหลมเลยตอนนู้นเสียงโคตรโกงเลย คืออะไรอะเกมฮัลโหลสภาพ เสียงก็เริ่มแหลมเรื่อยๆนะจากทุ้มไปแหลม แบบนี้ไม่มีใครโดนยิงครับท่านผู้ชมอะผมแม่งอย่างช้ากว่าจะร้องได้ ใครเล่นไม่ผ่านนี่ควายสุดๆแล้วนะเนี่ยด่านนี้ โอ้โหอะไรอะ งงในงง ซ้ายแล้วขวาโอเคซ้ายขวานะ ซ้าย ไปขวาเอาสิ <laughs> ซ้ายแล้วขวา รอมันไปก่อนมันต้องมีผู้กล้ารู้เสียสละฮะเอามันเปิดไม่เต็มจอเนี่ยอ้าวซ้ายไปซ้ายนะ ซ้ายขวาซ้ายขวาขวานะครับ ซ้ายขวาขวาเอาสิไปสิเวลาจะหมดนะ <laughs> มันต้องมีผู้รอดดิวะ ที่ผมเข้า Squid Game มาคนที่ผมคิดจะเล่นเกม aeiou เนี่ยเล่นเกมกระจกเฉยเลย นะครับก็จะอย่างนี้แหละฮะมันจะมีหลายอย่างบ้างนะครับ ฮะไปดิไปดิไปเลย ไปเลย ซ้ายขวาขวาจำไว้ ซ้ายได้นะโอเค ขวาแล้วก็ซ้ายต่อใช่ไหม ขวาซ้ายซ้ายมึงเชื่อกูดิเฮ้ยมึงโดดอะไรตายวะเนี่ย อ๋อ โอเค มันต้องมีผู้กล้า เหลืออยู่สองคน ก็จะไปก่อน เฮ้ยขวา ขวา ซ้าย อ้าวขวาตกก็ซ้ายดิครับ ไงต่อเอาดิไปดิไปดิไปดิ เถียงกัน เหลืออยู่สองคน อะไรกันวะเนี่ย เอาดิ เอาไปดิ ไปดิไปไหมล่ะเวลาจะหมดแล้วด้วย69 วิ แต่มันไม่ไปอ่ะมันไม่ไปอ่ะ ขอบคุณ โอเค โอเควัดดวงแล้ว ขวา ขวาซ้ายวะ ขวาซ้าย ว่าขวาล่ะผมว่าขวาซ้ายไม่ใช่หรอก